สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับสลดลูกชายคว้าไม้ฟาดพ่อสลบแม่เข้าห้ามปรี่จะทำร้ายแม่อีกคน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ห้าแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน นายบุญเที่ยงทัศนากำนันหมู่สี่ บ้านหนองมาดตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดได้รับแจ้งจากลูกบ้านว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทและถูกทำร้ายจนร่างกายได้รับบาดเจ็บ หลังรับแจ้งได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่และชุดควบคุมความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน ซึ่งพบว่าบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านพักไม่มีเลขที่อยู่ในป่าลึกพบผู้บาดเจ็บคือนายฟางอายุประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า ปีสภาพศีรษะแตกเพราะถูกตีด้วยไม้อยู่ภายในบ้านพักกับภรรยาจึงได้ เอ่อ เข้าให้การช่วยเหลือ นำขึ้นรถยนต์พาไปส่งโรงพยาบาลบ่อไร่ ภรรยาของนายฟางที่นั่งมาในรถด้วยบอกว่าลูกชายได้ใช้ไม้ตีนายฟางผู้เป็นพ่อจนพ่อสลบก่อนหลบหนีไปเพราะคิดว่าพ่อตายแล้ว สาเหตุเพราะลูกชายเมาเหล้านายฟางได้เข้ามาต่อว่ากินเหล้าอย่าปากดีกินก็กินไปกูเหนื่อยสร้างความไม่พอใจลูกชายได้คว้าไม้ที่อยู่ใกล้ๆฟาดไปที่ศีรษะของศีรษะของนายฟางอย่างแรงนะครับจนศีรษะแตกและหมดสติไป ตอนนั้นตนเองได้เข้าห้ามปรามแต่ลูกชายจะหันมาทำร้ายตนจึงวิ่งหลบออกมาและไปขอความช่วยเหลือจากกำนันนะครับ